ตัวนี้มอเตอร์โบโวเสียเปลี่ยนมอเตอร์โบโว นะครับ ติดบ้างไม่ติดบ้าง เราเปลี่ยนฟิลเตอร์นะฟิลเตอร์อยู่นี่ ฟิลเตอร์อยู่นี่ ต้องเลื่อนออกนะครับเลื่อนออก เปลี่ยนฟิลเตอร์ไปเรื่อย เลื่อนล็อกก็ตัวนี้เลื่อน อันนี้ตัวล็อกนี่เรานั่นก็ใส่ไป ข้างนี้เราก็ดันเข้าดึงออกข้างนอกออก อยู่เงี้ย เพราะนั้นเราก็เลื่อนออก มองเห็นมือเปล่า เราก็ดันออกมาทางนี้ เราใส่ล็อกใส่ให้ตรงล็อก นี่มันมีเลื่อนเข้าคือล็อกเลื่อนออกคือออก มันจะมีรู มัน ที่ก็แคบเลย รูนี่ ข้างใน มอเตอร์โบโวเบนซ์ถอดมาแล้วครับ แต่หัวคอมมิวไหม้แล้ว คอมมิวไหม้หมดแล้ว ติดบ้างไม่ติดบ้าง คอมมิวไหม้หมดแล้ว ดำเมี่ยม
ข้างบนเยอะไหม
เปลี่ยนทั้งชุดนะเปลี่ยนทั้งชุดเนี่ย
นี่ก็ได้มี
เดียวที่ออกเลยมี
ให้เปลี่ยน ฟิลเตอร์อากาศภายนอก เปลี่ยนฟิลเตอร์อากาศภายนอกตัวนี้ เห็นมี อากาศหมุนเวียนภายนอกตัวนี้เดี๋ยวจะเป็นตัวกรอง อากาศภายนอกภายในใส่ไปแล้ว ตอนมาใส่มาไม่ค่อยดีด้วย อ่ะใส่เลย ดูตัวล่างมันเกี่ยวตัวล่างตัวข้างในมันต้องเกี่ยวตัวล่างอ่ะ เดี๋ยวดูตัวล่างมันเกี่ยวให้มันเกี่ยวตัวล่างตอนไม่เกี่ยวมันก็ไม่อยู่ ดูตัวล่างเกี่ยวอยู่ โอเค ตอนมาใส่มาไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหม
สายไฟหรือเปล่าสายไฟต้องเข้านี่
มันต้องเกี่ยวนี้ต้องเกี่ยวข้างนี้ เกี่ยวข้างสองข้างมันจะเกี่ยว มันไม่เกี่ยวมันจะ
อยู่นี่ป่ะรู้เลย
โอเคเรียบร้อย ใส่มอเตอร์เข้าไปแล้วครับ ใส่มอเตอร์เข้าไปแล้วจะเปิดไฟ แล้วสตาร์ทเครื่องลองดู อยู่ประมาณนี้เลย โอเค